อืมอืม เห็นแล้วเห็นแล้วกล้วยเป็นส้มอะไรกันแล้วเตะ
เลขตัวเก่าก็ อันนั้นบ่ได้เนาะค่ะประมาทบ่ได้เนาะ
อืม
จุดธูปขอพรพิฆเนศนิดนึง
โอ
นะ
้
ค่ะจุดกี่ดอกครับปู่
16 ดอกนะ
16 ดอกอ๋อปู่ให้ไปจุดธูปขอพรเทพแห่งความสำเร็จ
ขอพรพิฆเนศนะก็ท่านไปไหว้ท่านก็มีอ้อย มีพวงมาลัยหญ้าแพรให้ท่านนั้นน้ำหวานแค่นั้นแหละ
อื
ผลไม้ของหลักของท่านก็เป็นอ้อย
ม ครับปู่
พิฆเนศ
อ๋อ
เป็นอ้อยเป็นผลกล้วยเป็นส้มอะไรกันแล้วเตะ
ครับครับ
ได้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
นะ อืม อ่ะใครเห็นตัวนี้ก็บอกว่ามาอีกแล้ว
อ๋อครับปู่
นะใครเห็นตัวนี้ก็คิดว่ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เลขตัวเก่าก็ อันนั้นบ่ได้เนาะค่ะประมาทบ่ได้เนาะ
อืม
อืม อืม อืม <laughs> โอ้โน โอ้ทำไมมาอย่างนี้นะ
มาอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่โอ้
อืมอืม อืม อืม มันมีอยู่ในนี้อีกอ่ะอืมอืมอืม อืม อืม อืม
อืม อ๋อครับท่านผู้ชม อ๋อ FC เห็นเป็นตัวไหน
ในหัวมันไปอีกแบบหนึ่งนะแต่มือมันไปอีกแบบหนึ่งนะ
อ๋อยังไงล่ะครับปู่
อืม
แต่ว่า ตัวแรกกับตัวที่สุดท้ายนี่ชัดแต่ว่าตัวกลางนี่เบิ่งยากเนาะ
อืม
อ้าว
แต่นี้ก็ถือว่าชัดอยู่นะครับท่านผู้ชม
อืม เอาอะไรมาเช็ดหน่อยดิ โดนนะเมื่อกี้เนี่ย
อืมนะครับ
ในหัวมันมีตัวนี้
ในหัวมันมีตัวนี้ใช่ไหมครับปู่
ไม่ ในหัวมันเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะจดหน่อย
ค่ะ
ในหัวมันเป็นตัวนี้957แค่นั้นแหละ
629
อืม
นะ
629 ทำไม
แล้วก็แล้วแต่คนจะมองเห็นด้วยตัวนี้ก็ตีเอา
ครับปู่
เอง ตีเป็น9ก็ได้เป็น1ก็ได้
ครับ อืมทำไมปู่ว่ามันเป็นในหัวเป็น957ล่ะครับปู่
ก็มันมาอย่างนั้นเองนะหัวมันมา แต่957 957อยู่อย่างนั้นแหละแต่มือมันไปแต่อย่างนั้นน่ะ บอกว่าให้เขียน957แต่มือมันไปแต่
อืม
อย่างนี้มา นะ
อืมครับปู่